สวัสดีครับผมแจ็ค ประทายนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูเหรียญ กฐินปี 63 ของหลวงพ่อไฉนนะครับผม ซึ่งการออกแบบวิจิตรศิลป์ดีมากแล้วผมว่าเหรียญกฐินเนี่ยเป็นเหรียญที่สวย ที่สุดอ่ะเหรียญกฐินแจกที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นของหลวงพ่อมานะครับ เป็นเหรียญทองผมได้เหรียญทองแดงมานะครับ2เหรียญยังไงเราไป ดูเลยนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหน หลวงพ่อไฉนวัดขอนแก่น หลวงพ่อไฉน ผู้สืบทอดตำนานเสือหัวขาดนะครับ แห่งวัดสังขละปรีดีจังหวัดขอนแก่นนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับติดตามกันเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับผมยังไงไปดูเหรียญนะครับเรามาดูกันนะครับนี่คือเหรียญกฐินของหลวงพ่อไฉนนะครับ ซึ่งผมได้มาแค่2เหรียญนะครับ ยอดจองกันถล่มทลายอีกแล้วนะครับผม เหรียญกฐินนะครับหลวงพ่อไฉนนะครับ วัดสังขปรีดีนะครับ ข้างหลังเป็นเสือหัวขาดล่ามโซ่ครับเป็นตัวแรกที่หลวงพ่อไปเรียนมากับหลวงพ่อวิชิตนะครับซึ่งเป็นอาจารย์เสือหัวขาดของท่านนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ ขึ้นผิวไฟนะครับนิดๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญกฐินที่ เขาเรียกอะไร พิมพ์การสร้างครับดูรายละเอียดครับนี่ครับความย่นนู่นนี่นั่นครับนี่ ดวงตาลึกครับ และ signature ของหลวงพ่อนะครับทุกเหรียญนะครับผมสามารถใช้คำว่าเกือบทุกเหรียญแล้วกัน จะเป็นสายฝนครับของแท้นะครับนี่ครับสายฝนจะวิ่งครับ นี่ครับสายฝนตรงนี้ครับ เห็นไหมเอ่ย จะมีสายฝนวิ่งนะครับ สักครู่นะครับ เนี่ย จะเป็นสายฝนวิ่งใช่ไหมครับ อันนี้เป็นห่วงตันนะครับนี่ครับของหลวงพ่อครับจะเป็นเสือหัวขาดนะครับ ล่ามโซ่ครับ อักขระยันต์นะครับเลข7866นะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ ของดีครับเนี่ยครับกฐินนะครับปีนี้นะครับของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับดูนี่ครับดูครับ ตอนนี้ยังไม่แพงครับ นะครับนี่ครับดูวิจิตรศิลป์ครับนี่ครับ เสือหัวขาดตัวแรกครับข้างหลัง ลงเสาล่ามโซ่ครับไม่ทำใครก่อนครับแต่มีใครมาทำก่อนปล่อยเสือออกครับผม หลวงพ่อท่านบอกครับพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับรุ่นนี้นะครับกฐินพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับ ตอนนี้หาเก็บได้ควรหาเก็บนะครับผม ภายภาคหน้าหายากครับวิจิตรศิลป์สวยๆอย่างนี้นะครับ ผมมีเหมือนเดิมครับผมมีมาแบ่งปันนะครับเหรียญละ800นะครับ รวมส่งใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้ง add ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงใครดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญกฐินหลวงพ่อไฉนนะครับ ซึ่งใครที่ดูจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ